ราชวงศ์เบญจมาศเป็นราชวงศ์ของญี่ปุ่น บ้างก็เรียกว่าราชวงศ์ยามาโตะหรือว่าราชวงศ์เบญจมาศเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่มีการสืบทอดสันตติวงศ์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิจินมุ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสาม ตามตำนาน โดยเป็นราชวงศ์ที่ปกครองประเทศนานที่สุดในโลกถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ปี และก็เป็นราชวงศ์ที่มีการสืบสันตติวงศ์มากที่สุดในโลก จนถึงปัจจุบันรวมได้นะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก รัชกาลแล้ว แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนมากอ้างว่าจักรพรรดิที่ สิบสี่ พระองค์แรกนะครับ เป็นจักรพรรดิในตำนาน อันหนึ่งเนื่องจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนั้น เริ่มทีหลังจากการมีจักรพรรดิ สิบสี่ พระองค์แรก จึงเป็นเรื่องถกเถียงกันนะครับว่าหากยังไม่ได้การรวมนะครับชาติใดๆ จะมีจักรพรรดิได้เช่นไร สัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ก็คือดอกเบญจมาศ เรียกเต็มว่าคิกาโมโช แปลว่าพระราชลัญจกรดอกเบญจมาศ จำนวนพระมหากษัตริย์มีทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พระองค์ ประมุขพระองค์แรกก็คือจักรพรรดิจิมมุ ผู้นำสกุลองค์ปัจจุบัน จักรพรรดินารุฮิโตะ ราชวงศ์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นราชวงศ์แห่งเดียวในโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ถึงแม้จะพ่ายแพ้ในสงคราม แต่พระราชวงศ์ก็มิได้ถูกล้มล้าง แม้จักรพรรดิโชวะนะครับ จะเป็นผู้ให้การต่อต้านการทำสงคราม แต่ก็เป็นผู้คุมอำนาจสำคัญของการทำศึกต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ยินยอมให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาควบคุมญี่ปุ่น แทนการถูกนำตัวไปขึ้นศาลโลก ในฐานะอาชญากรสงคราม และก็ล้มล้างพระราชวงศ์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับเรียกจักรพรรดิว่าเทนโน แปลว่าพระเจ้าสวรรค์ ซึ่งเป็นคำจำกัดความของพระเจ้าแผ่นดินญี่ปุ่น ราชวงศ์ญี่ปุ่นเคยได้รับการเคารพในฐานะอวตารเทพ จนกระทั่งต่อมานะครับในปีคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก จักรพรรดิโชวะก็มีพระองค์การว่าทรงเป็นคนธรรมดา และก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญตามปกติจนปัจจุบัน ซึ่งก็เหลือเชื่อมากๆนะครับที่ราชวงศ์อยู่มาอย่างยาวนานนะครับ